ค่ะพี่ต้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปเบาๆไปเบาๆ
ไปไปเลย
บ๊ายบาย
ไปก่อน
ครับ
ขับดีๆพี่
พี่ดากับไง
เราผ่านการติดคุกมาแล้ว
ติดรถมาเปล่าไป
ไม่
มา
ใช่
เดี๋ยวขับดีๆนะ
มันอยู่เก่งแล้วขับดีไม่ดีอ่ะเออ
ดีพี่ดาครับเป็นไงครับ เดี๋ยวไม่ได้ผมไม่
ติดกล้อง ถ่ายรูปถ่ายทำอะไรอยู่ แล้วกลับไปบ้านก็ถามว่าทำไมฉันไม่มีรูป
อะไรพี่
เฮ้ย แม่ ถ่ายอะไรอ่ะ
แรง
เสื้อสวยนะ
อ๋อ
เออได้ยินเสียง
งงงง
อะไรนะ ว่าอะไรนะ
เราทวิตไปบอกไว้หันหลังมา
เก่งจังเลยตอนนี้
นี่มีขนมเอาไหม
เอาให้กินให้กินวันนี้ปลอบใจไม่ไม่เป็นไรวันนี้ให้ปลอบใจไงให้กินได้
วันนี้หนึ่งวันกินได้นะ
เอาไว้ก่อนก็ตัดสินใจ
ไม่ต้องตัดสินใจไม่ได้อนุญาตหนึ่งวัน
แหม
บอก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 สีส่องไฟหน่อย สีส่องไฟหน่อย
เก่งเลี้ยวโค้งให้ลูก
ตรงมาค่ะตรงมาค่ะเลิศค่ะตรงมาตรงยาวๆค่ะตรงยาว
หักให้แล้ว
อย่าเพิ่งหักเก่งอย่าไปเชื่อมัน ตรงมาก่อนตรงมาก่อนตรงมาอีกหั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 ก หักขวาหักขวา
รถพี่เปิ้ลรถพี่เปิ้ล
หักเลยหักเยอะๆสิจะเลยสอง
เหยียบไหม
หักสุดยังอ่ะหักสุดยัง
ไปแอบ
มาเบาๆ
วิ่งเร็วเดี๋ยวล้อหลุด โชว์ก็ดังอยู่
บอกว่า
วิ่งหา
ถอยหลังก่อนดีกว่าถอยหลังนิดนึง ถอยหลังหักทางนี้ถอยหลังทางนี้ หักซ้ายถอยหลังหักซ้ายนิดนึง หักซ้ายอ่ะ
น้อยไปไหนแล้วอ่ะ น้อยติดหนูไว้อ่ะไม่เอานะ
น้อยไม่ออกเสียจะได้กลับบ้านไหมวันนี้
ไว้เก่งเอาไว้ซ้าย
ใครอ่ะมีเบอร์โยนด้วย
โอเคพอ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 เก่งพอ
อ๋อ
อาทิตย์ ขวาสุดขวาสุดขวาสุดมา
อาทิตย์หน้า
เดี๋ยวกันให้ถ้าชนก็ชนเรา
อ๋อพี่ปาย
ปีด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 
ยังไงมาแล้วมาแล้วเอาตรงตรง
ไปจริงๆแล้วนะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย เอาเอาไปจอดได้ขึ้นเลย
อย่า เฮ้ย
นี่มาแล้ว
มาแล้ว สวัสดีนะ ที่หนึ่งอะไรวะให้ที่หนึ่ง
โอ้ย
โอ้ยเหนื่อย
ล้อจะหลุด
โอ้ย
สวัสดีครับ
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 อันนี้เชิญด้านหน้าเลยนี่ด้านหน้าเลยนอน
ได้ไหม
สวัสดีครับพี่เปิ้ล
แม่นอนข้าวยังไม่
ก่อนให้กำลังใจลูกหน่อย
สายไม่ได้